ไปทำสีดำดีกว่าวะ แต่งสี
ไปเต้น
มึงมามึงมางานเอแซฟเดี๋ยวกูไปเองร้านแดงอ่ะ
ออนอนอยู่ไหนครับออน
กันมาลงฝั่งเดียวกันชิโร่
ไปเนี่ยเล่นอะไร
ออนอนอยู่ที่ไหนครับออน
ทำไมพาวนะ
อ่าพี่ขอ
ไปยัง เจ เค อ่ะ
อยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่
ตีใหญ่ตีใหญ่มันอยู่ไหนตีใหญ่มันอยู่ไหน
ออนเอแซฟว่าไง
เอแซฟที่มางัดดิ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปนะเดี๋ยวพี่ไปเอแซฟ
นั่นนั่นผมกับ
อยู่ร้านแดงหนึ่งนะตอนนั้น
นะพี่
ร้านแดงล่ะ
ชลิปแกแกแกโดนตัวชุบเลย
เดี๋ยวเอแซฟให้
ตีใหญ่
แล้วเพื่อนดันแล้วเจ
ยังอืด
ผมเล่นแทนพี่แจ็คกี้นะอาร์ทีเค
ไอเช็คกี้มันยังอยู่ในแก๊งเราเหรอวะไอสัตว์
เก่งเก่งเหมือนกันนะ
โอ้เก่งนะสองคนที่รัก
แดงอยู่ปะ
มันงัดได้ตอนไหนอ่ะ
ร้านไหน
แดง
เออ
แดงแดงแดง
ปืนเขาฟรีนะปืนเขาบนเนินฟรีจัด
แดงนะคือแดงหนึ่งนะ
แดงสอง
สองคืออะไรแดงสาม
ข้างหลังเรียนเนี่ย
เติมมาเติมแดง
หนึ่งไปอยู่ไกลนะ
เจ เคไหวปะ
ชนกูคาที่เลยไอ้เหี้ย
เจ เค น่าจะโดนเพื่อนเหลือคนเดียวแล้ว
งัดเอแซฟ
กินใหม่มาเที่ยงคืนจริงๆปะเนี่ยทุกคน
รีบใช้เพื่อนในนี่นะเว้ยเพื่อนล้มอ่ะมันก็รีบหล่อยแล้วหนึ่งให้มันหมดเลย
กี่คนอ่ะร้านแดงอ่ะ
ร้านไหนร้านไหนครับพี่หัน ร้านไหน
มันไม่ได้อยู่ในวอล
พี่อ่านงัดเอซับอยู่
โอเคโอเค
สองคน
กี่คนอ่ะ
มาจะได้เล่นร้านแดง
บี บี ซี กำลังเคลื่อนจาก เจ เค นะ น่าจะลงไปร้าน
หนึ่งมั้งร้านแดงขาดหนึ่ง
หกโซนหกโซนมีคนงัดหกโซนมีคนงัดคุณหามาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปคนมีกี่คนมีคนพี่บ๊อบ
มีคนเดียวกูมีคนเดียวกูยื้ออยู่กูยื้ออยู่
ไอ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 ออนไม่ได้ออนร้านแดง
เสร็จแล้วสาม
กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่มาเร็วเร็วดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ร้านไหนบ๊อบ
เอ เค บี บี ซี เคลื่อนไป
ผมโดนหลังร้านนะผมโดนหลังร้านนะอยู่หลังร้านนะ
หลังร้านไหน
หลังโซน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 อยู่หลังร้าน
เติมสี่นะเติมสี่นะ
หนึ่งกูหนึ่งเป็นห้าพี่บ๊อบเป็นหกเหลือสอง
กูไปเติมหนึ่งกูไปเติมหนึ่งกูไปเติมหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
ร้านแดง
ร้านแดงเต็มระบบ
โอ้ยเหี้ย
โดนผมโดนยิงกดนะอยู่หลังร้านนะอยู่หลังร้านนะ
ถึงได้แล้วรอลงพอยออน
อยู่หลังร้านนะอยู่หลังร้านนะร้านโดนตีอยู่หลังร้านโดนตีอยู่หลังร้าน
ไอ้กินเหรอ
ร้านร้านบ๊อบไปกี่คนแล้วอ่ะ
ร้านร้าน เจ เค ตื่นยัง
เห็นแล้วตื่นแล้ว
เอางัดอยู่ข้างในพี่
ไปแดงตอนไหน
อันไหน
หลังคา
งัดอยู่ข้างในคนนี้งัด
ครบ
มันง่ายเกินร้าน เจ เค อ่ะ
เจ เค ยังครบอยู่ปะ
ร้านแดง บี บี ซี เต็มบบเลยนะเขาลงแล้วนะ
เคมาชนร้านแดงหน่อยนะแปด
ได้
ไปได้ไปได้ไปได้ร้านใครวะมึงพี่ไหน
มีมีพี่มินมินมิน
เต็มบ้านไทย
ตรงนั้นกี่คนแล้วอ่ะ
เต็มเพื่อนเต็มแล้ว
รีบมานะมันลงแล้ว
ร้านแดง บี ซี เต็มที่นะ
เฮ้ยไอ้ไทยเหี้ยไปไหนร้านไหน
ชนพร้อมๆกันแหละถ้าชน
ไม่เห็นศพเพื่อน
ร้านแดงอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ เจ เค
ตัวหล่อ
ร้านไหน
นี่เซ็ตตัวหล่อ
ร้าน
ร้านแดง
ปูนะ
คนอ่ะไม่เวลาถามทำไมมึงชอบไม่ตอบอ่ะ
เขาเหลือตู้หลัง
เต็มเต็มแล้วมั้ง เจ เค เอาเจ
พี่บ๊อบตู้หลังพี่บ๊อบเขางัดตู้หลังอยู่เมื่อกี้
เคไปชน
เมื่อกี้
พี่ชลีฟเล่นเล่นปืนเล่นปืนตรง
เอาไปสาม
พี่
ไม่เป็นไร
เอาไปสาม
พี่
หัวใจใช่ปะ
เดียวเดียวเดียว
ปืนเล่นปืนกระโดดกระโดดจูงมาตรงรถพี่
ที่ไปร้านแดงเพื่อน
ไม่กระโดดกระโดดกระโดดจูงตรงรถเล่นง่ายกว่าพี่
เบส
พี่ผมจุบเมื่อกี้เพื่อนเราหมอไม่เห็นนะทิ้งไว้
แบรี่ไปไหนอ่ะแบรี่หลุดเหรอ
ลงยังจะลงยัง
ถามไปหัวใจ
แบรี่หลุดนะแบรี่หลุดอ่ะ
แปรหลุดต้องมีคนมาเติมคน
แล้วเนี่ยต้องลงแล้ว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 เสร็จแล้ว
ตู้ไหน
ร้านแดงมาสองพอดี
ตู้ไหนพี่บ๊อบกำลังงัด
ลูกบิดหน่วงว่ะไอ้เปีย
ไม่มีที่ไหนขาดเลยใช่ปะ
ผมไปเติมแทน
ดันเข้ามาเลยพี่ดันเข้ามาเลย
ครบแล้วน้ำดันเล่นกับเพื่อนหน่อย
พาวเรางัดปะพาวโดนหน่อย
ตายยากพอ
พาวพาวลงงัดพาวได้
ย้อนขึ้น
ไปร้านไหนเราไปร้านไหนต่อ
เสร็จเสร็จร้านร้านร้านหกศูนย์เสร็จแล้วขึ้นรถเลย
มีใครไปดูดีจียังมีใครไปดูดีจียัง
ใจงัดแล้วหัวใจงัดแล้ว
ร้านท้าย
แล้วใช่ไหมพี่
กำลังงัดกำลังงัดเริ่ม
ไอ้ บีบีซีปืนแล้วนะ
ที่นะเว้ยเฮียข้างบนนะ
หัวใจ
มีสองคนอ่ะ
สองสามสี่
หัวใจอ่ะ
ได้ได้เล่นเยอะเล่นเยอะ
มันมาแน่มันมาแน่
เยอะเยอะ
เสร็จแล้วปูเสร็จแล้วเดี๋ยวเก่งไปดูดีจี
ร้านกลางมันไม่ขึ้นเวลามันโดนเนี่ย
ไปปล้นครับพาดูอยู่นะ
ร้านกลางสี่แปดจานร้านกลางสี่แปดร้านกลางสี่แปดกลางสี่แปด
ออกมาต่อ มาต่อมาต่อมาต่อ
กลางจะเป็นร้านสุดท้ายนะ
เดี๋ยวผมออก
กลาง
ดูเพื่อนดีร้านแดงอ่ะดูเพื่อนดีอย่ามึนดิ
ร้านปูนว่าไงร้านปูนกันยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วแล้วปูได้
พาวอ่ะพาวพี่พาวอ่ะ
พาพี่งานพาพี่งาน
ไปโจมาขับสามห้าดิ
เดี๋ยวไปดูดีจี
พี่พี่ยังไงต้องรถกบรถกบพี่ชลีฟรถกบ
ดีจีพี่
เดี๋ยวผมไปโคพี่เก่งดีจีนะเดี๋ยวแว้นเดี๋ยวแว้นไปดีจีดีจีพี่มีสองนะ
อยู่ข้างหลังพี่เก่ง
บีบีซีไม่ลง
ขยับหน่อยดิขยับหน่อยดิ
คุยเลยวะ
ขยับหน่อยดิจบขยับหน่อยดิ
กบใครอ่ะกบสองใหญ่อ่ะ
ไม่หมายถึงขยับรถได้สัตว์
การน่าจะ
ใจอ่ะ
ได้อยู่ปะวะ
ในงานยัง
เฮ้ยรถกูนั่งไม่ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวบอกเลขหน่อยแล้วแป๊บนึงนะ
ผมเพิ่งเคยหัดหัดขับครับ
โจเรามานั่งดิรถกูนั่งนั่งไม่ได้ปะเนี่ย
ได้ลงนั่งนั่งคนเดียว
ไอ้เฮียรถกูนั่งคนเดียวไอ้สัตว์
เอาให้ลุงเหงาอ่ะเอาง่ายเอาให้ลุงเหงาละ
ได้
ผมด้วยพี่โร
แล้วหัวใจเสร็จแล้ว
มันไงร้าน
ไปร้านไหนต่อที่ร้านไหนต่อ
เก่ง
ร้านดีจีกันแล้วกัน
ที่มีกี่คน
ลงไปกลางปะ
ขับรถกูอยู่ไอ้สัตว์กูนั่งรถอยู่ไอ้นี่เนี่ย
ดีจีมีห้าคน
คนผม
มีอันมีร้านไหนอีกไหมครับพี่ผมไปงัด
คนละหกคนละ
มีร้านไหนงัดได้ให้หน่อยป่ะ
ก็จะครบแล้วเปล่า
ร้านกลางร้านพาวร้านอะไรเนี่ย
เอาพี่เก่ง
เกิด
ร้านกลางร้านกลาง
เกิดร้านกลาง
ไปดูร้านกลางให้ไป
งัดตู้ตู้เซนดีจี
แอดมินอยู่ไหมครับแอดมิน
ร้านแดงน่าจะได้นะ น่าจะไวละ
แอดมินครับ
ทางนี้ห้าตอนนี้
แอดมิน
ครับผม
เรียกไอโคมาให้หน่อยเลย
พี่มีใครงานไหม
ได้ครับ
ขาดสองไม่ขาดสาม
กำลังไปอ่ะ
ไม่กล้าขาดสาม
งัดได้ละ
วันนี้วันนี้
ใช่ป่ะอ้อน
งัดได้ละร้านกลางพี่หันมา
โอเคโอเคโอเคกำลังไปครับ
โอ้ยปวด
แล้วกำลังออกกำลังออก
ดีจีได้แล้วเรียบร้อย
ดีได้
โอ้ย
พันหนึ่งอ่ะกลางเติมเลย
พี่ชลีมต้องยิงแล้วแอดมินครับ ลองนั่งกับผม
ตอนนี้มีเจ็ดเจ็ดคนนะพี่ร้านกลาง
ไปเติมเบ้าพูดหน่อย ถ้าไม่มีกูไป
ลองลองลองขึ้นก็ได้ครับ แล้วก็
เห็นไหมพี่ชายพอพี่เล่นบนรถแบบเล่นชิวจัด
ไปอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ
ไปเติมกลางนะกูไปเติมกลางนะ
โอเค
งัดย่างร้านแดงงัดย่างอ่ะไปดู
งานแล้วงานแล้วงานแล้วตาได้ของแล้ว
ร้านแดงผมแคสนะยังไม่ได้ไปเติมนะโอเค
บัคครับ จี ที อาร์ มันไม่ได้นั่งแค่สองนะ มันนั่งได้สี่นะฮะ จี ที อาร์
คนทองใครคนปล้น
ร้านกลางร้านสุดท้าย
มันมาลุมปิดกูก่อน
เราเราเราเจอป่ะเราเจอป่ะ
ทางนายช่างใหญ่
ร้านแดงเนี่ยร้านแดงเราเจอของป่ะ
อะไรนะครับ
ตาได้ของแล้วครับตาได้ของแล้ว
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
อ่าผมแจ้งนายช่างใหญ่ไว้แล้วครับ
โอเคครับ
แดงเขาฟื้นแล้วนะ
ไม่รู้เขาลืมเก็บ
ไอ้ร้านไหนอีกไอ้ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเช็คอยู่ไหลมาปูนไหลมาปูนคุณคุณมีใครเล่นบ้างอ่ะพวกเรา
งัดไปแล้วป่ะพี่พี่ลองลงเช็คดูงัดไปแล้วป่ะ
ปูนงั้นแล้วปูนงั้นแล้วหลอยแล้วเหลือแค่ร้านกลางเหลือแค่ร้านกลาง
โยกขึ้นรถโยกโยกขึ้นรถ
กลางเพื่อนโดนป่ะน่ะพี่ตรงสี่แยก
เสร็จแล้วกลางเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะพี่
ร้านสุดท้ายก็คือกลางนี่ลูกโอเคโอเค
เสร็จแล้วนะไปแล้วนะ
จบแล้ว
กลางเสร็จแล้ว
มันมันมันคุณหาจะไม่เสร็จ
หาไม่หาเขาตีกันอยู่
ตีกันไกลจัด
ตามหมดแล้วตามหมดแล้ว
แล้วมันมันนอกเขตเหรอ
ใช่ปะ
ทั้งหมดแล้วรวมของที่ใครพี่บ๊อบ
ผมผมเอง
ให้เว้นให้เว้นให้เว้น
เอาเว้นมาแล้วเนี่ย
เลเวลล่าง
โอเคดีเจอ
เรือล่าง
อู่พี่ออกไม่ได้ทำนานแบบนี้นะ เอาจริง
ของเก่าด้วยสกิล
แป๊บเดียวเสร็จนะ
คนไม่มีกล่องอะไรไปทำไมอ่ะไปไหมล่ะ
แดงเคไปนะ
ของที่ใครอ่ะลุงของที่จุกเลยปะ
เป็นผมได้นะรวมให้ผมได้นะ
บันเทิงอ่ะ
รวมที่กูมีประโยชน์นะกูจะไปตีบอลนะ
พูดมีเหตุผลเพื่อนมึงฟาร์มให้เห็นตลอดอันนี้ไม่มีใครเถียง
งัดบ้านด้วยนะจุก
ไอ้จุกอยู่ในวอดินอ่ะมันจะทำให้แบบว่าเรามีไฟเว้ย
จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้มีไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูพูดจริงๆแล้วมีในแก๊งเนี่ยมีพี่ชาลีคนเดียวที่ที่เปิดตาปีศาจเห็นกูอะตอนนี้คนอื่นไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันมีวอดินอ่ะ
เออ